พรานสมจอมขมังเวท ตอนที่3ออกล่า เช้าวันต่อมาผู้คนต่างแตกตื่นเมื่อเห็นเฒ่าสมนั่งหน้าเครียดเฝ้าร่างไร้วิญญาณล่อนจ้อนของชายปริศนา หลายคนมองจากรูปร่างและรอยสักบนร่างกายก็จำได้ว่าเป็นนายเข้ม ชายสติไม่ดีที่เที่ยวเดินเตร่ไปตามหมู่บ้าน ชายผู้นี้ไม่มีใครสนใจแล้วเหตุใดเฒ่าสมจึงลงมือสังหารอย่างโหดเหี้ยม ไปไหนกันล่ะลุงสม นะมันยังไงกันเนี่ยลุงสม ก็ไหนครั้งนั้นบอกไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เรื่องที่มันทำไว้ไม่ใช่หรือ แล้วนี่นะทำไมได้ฆ่ามันเสียแล้ว ที่สำคัญเราไปฆ่ามันตอนไหนทำไมพวกเราไม่รู้เรื่อง ผู้ใหญ่เด่นตั้งกระทู้หน้าเครียด ฆ่าคนตายในเขตปกครองของตนเรื่องคงไม่จบโดยง่ายผู้ใหญ่ ดูมันให้ดีๆสิว่าคนจริงหรือเปล่า ฉันสิต้องตั้งคำถามอยู่กันได้ยังไงไม่รู้ตั้งกี่ปี โดยมีไอ้ตัวพันนี้ร่วมอยู่ด้วยแต่ดันไม่รู้ตัว ดูที่เล็บมือเล็บตีนมันสิดูเนื้อตัวมันดีๆสิดูดีๆอีกครั้งแล้วค่อยมาว่ามาคุยกัน ว่าแล้วเฒ่าสมก็จากไป ทุกคนในที่นั้นมองตามแผ่นหลังก็เห็นว่าเฒ่าจอมอาคมเดินแบกปืนหายเข้าไปในเขตบ้านพรานมูล ดูท่าแล้วเฒ่าสมคงยึดเอาบ้านร้างหลังนั้นเป็นสถานที่พักเป็นแน่ หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนตามที่เฒ่าสมบอกแล้วทั้งผู้ใหญ่เด่นและชาวบ้านที่มุงดูอยู่ต่างก็กลืนน้ำลายฝืดคอ ใช่แต่เล็บมือเล็บตีนของนายเข้มเท่านั้นที่บ่งชี้ชัดว่าเป็นของสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ ฝ่ามือฝ่าเท้ายังมีร่องรอยของอุ้งนุ่มและหนา ซ้ำตามเนื้อตัวยังเห็นบางจุดมีริ้วบางๆคาด นี่มันเหมือนกับเสือโคร่งไม่ผิดแน่ ผู้ใหญ่เด่นสั่งให้ผู้ช่วยจัดการเรื่องศพนายเข้มส่วนตัวเองตรงไปยังบ้านพรานมูล พบเฒ่าสมนั่งตีหน้าเครียดอยู่ยังตีนกระไดเผยอปากยังไม่ทันเปล่งเสียงถามแต่เฒ่าสมพลันชิงตัดหน้าเสียก่อน มันยังไงกันฮะผู้ใหญ่ ก่อนฆ่าไอ้เข้มฉันถามมันมาเรียบร้อยแล้ว วิชาเสือเย็นเนี่ยไอ้ทรงมันเป็นคนถ่ายทอดให้มัน นี่ไม่มีใครรู้เลยหรือว่าไอ้ห่านั่นน่ะมันเหยียบย่างเข้ามาในเขตบ้าน ทำไมหละหลวมแบบนี้ฮะ เฒ่าสมถามเสียงกร้าวในตาฉายแววผิดหวัง ครั้นแล้วความคิดบางอย่างพลันแล่นเข้ามาในมโนสติหรือว่า รู้แล้วแต่เลือกจะปล่อยไปใช่ไหม ก็ คือว่าเล่ามา ผู้ใหญ่เด่นสะดุ้งวาบคำขู่ของเฒ่าสมและสายตาที่บอกชัดว่าเป็นของฆาตกรอำมหิตนั้น หากให้เลือกระหว่างกระตุ้นให้จอมขมังเวทผู้นี้โมโหจัดกับตกอยู่ท่ามกลางดงเสือเหลือมีดเล่มเดียวตนเลือกอย่างหลังยังมีทางรอดมากกว่า เมื่อ3 ปีก่อน ลุงทรง เพียงเอ่ยชื่อสายตาของเฒ่าสมพลันบังคับให้ผู้ใหญ่เด่นเข้าใจว่าอะไรที่ควรพูดอะไรไม่ควร คนนั้นน่ะ กลับมาที่หมู่บ้าน บอกว่าขอพักแรมสักอาทิตย์และจะเดินทางต่อไปอีกหมู่บ้าน ใจฉันน่ะไม่อยากให้คนคนนั้นเข้ามาข้องแวะกับหมู่บ้านเท่าไหร่นักหรอกรู้ดีว่ามีบุญคุณความแค้นต่อกัน แต่สมภารซิ่วท่าน ท่านอนุญาตให้อยู่ที่วัดซ้ำยังบอกว่าจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้แลกกับอะไร เฒ่าสมตั้งกระทู้เสียงเหี้ยมไม่มีตก แลกกับสิ่งที่ลุงสมไม่ยอมทำเมื่อครั้งออกจากหมู่บ้านสอนอาคมให้คนหนุ่มที่อยากมีดี เฒ่าสมขบกรามแน่นเมื่อรู้ที่มาที่ไปยันกายลุกขึ้นถอนใจด้วยอาการพื้นเสียโอ้ยายเลือกดูคนหนุ่มในหมู่บ้านเอาที่มีดีไม่กลัวใครไว้สัก10 คนหรือจะมากกว่านั้นก็ได้วางกำลังรอบหมู่บ้านผลัดกันทั้งกลางวันกลางคืน คนในอย่าให้ออกคนนอกอย่าให้เข้า ทำไมหรือลุง ไอ้สองมันจะกลับมาทวงของที่มันควรจะได้ตอนนี้นะมันมีบุญคุณกับหลายคนในหมู่บ้านแล้ว ตลอดทางที่ฉันกลับมาที่นี้ตามสี่หมู่บ้านร้างไร้คนอาศัยมีแต่ผีตายโหงมากมายทั้งที่ตายด้วยสัตว์ร้ายและอาคมชั่วถ้าไอ้ทรงมันกลับมาอีกครั้งบ้านหนองสังนี่ก็คงจะไม่ต่างกัน แล้วนั่นลุงจะไปไหน ผู้ใหญ่เด่นถามเสียงเครียดไปคุยกับสมภารเสี่ยวสักหน่อยไม่คิดว่าคนที่บวชมานานจนได้ตำแหน่งสมภารจะได้โง่ขนาดนี้ แต่ที่วัดตอนนี้ ผู้ใหญ่เด่นว่าเฒ่าสมหันขวับมามองสีหน้าพ่อบ้านบอกชัดเรื่องที่จะพูดหลังจากนี้ไม่ดียิ่งกว่าการตายและความจริงภายใต้ร่างกายที่ห่อหุ้มด้วยเนื้อหนังมนุษย์ ราวชั่วโมงเศษต่อมาเฒ่าสมหยุดอยู่หน้าซุ้มประตูวัด เป็นอย่างที่ผู้ใหญ่เด่นบอกทุกประการ อารามประจำหมู่บ้านแห่งนี้ทรุดโทรมเพราะไร้การดูแลจากคนในหมู่บ้าน วันพระวันศีลเป็นยกขโยงกันไปยังวัดหนองผาซึ่งอยู่ห่างไปกว่าตั้ง5 กิโล สาเหตุนั้นไม่ใช่อื่นใดความเปลี่ยนไปของเจ้าอารามนามว่าสมภารซิ่วนั่นเอง และทันทีที่เหยียบย่างเข้าไปในเขตวัด ความรู้สึกไม่ดีพลันพุ่งเข้าโจมตีเฒ่าสม มันเป็นไอมารเป็นอาคมชั่ว ถูกส่งมาจากภิกษุที่นั่งอยู่ยังศาลาการประเรียนหลังใหญ่เปิดโล่งและเห็นอยู่ไม่ไกลนัก ทั่วทั้งอารามแห่งนี้เรียกว่ารกร้างเลยก็คงจะไม่ผิดนัก กุฏิหอฉัน หอระฆังผุพังตามกาลเวลาและไร้การบำรุงรักษาอันควรจะเป็น เว้นก็แต่กุฏิใหญ่อันเป็นที่พำนักของสมภารซิ่ว แม้ภายนอกจะดูแทบไม่ต่างจากกุฏิหลังอื่นแต่กลับแผ่ความเน่าเหม็นออกมาให้สัมผัสได้ กลิ่นเช่นนี้อบอวนอยู่แค่ในป่าช้ากับสถานที่อาถรรพ์ แน่แล้ววัดหนองสังกลายเป็นที่อยู่ของผีร้ายและนายของมัน นั่งจ้องเขม็งมองมาทางศาลาการประเรียนนั่นเอง พวกมึงอย่าเสนอหน้ามากวนใจกูตอนนี้อารมณ์ไม่ดีเว้ย เฒ่าสมคำรามคูไม่ใช่หมาแมวที่มักคลอเคลียป้วนเปี้ยนตามแข้งขาหากจะเป็นผีตายห่าตายโหงที่ปรากฏกายเลือนลางหลอกหลอนอยู่โดยรอบ นี่หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทว่าดูแล้วภาษามนุษย์อาจไม่เป็นที่เข้าใจของพวกมันกระมัง เพราะท่าทีที่น่ากลัวยังคงแสดงให้เห็นซ้ำยังตีกรอบเข้าใกล้มาเรื่อยๆ เฒ่าสมขบกรามว่าพระคาถาเพียงก้าวเท้าครั้งเดียว เปลวเพลิงปริศนาพลันลุกไหม้จนผีตายห่าตายโหงเหล่านั้นกลายเป็นเถ้าธุลีไปในบัดดล เมื่อกำจัดลิ่วล้อเรียบร้อยเฒ่าสมตรงไปยังศาลาก้าวอาจอาจเข้าไปยืนผงาดอยู่เบื้องหน้าภิกษุชราเนื้อหนังเหี่ยวย่นสบงอังสะทรุดโทรมสกปรกปานว่าที่นั่งอยู่ตรงหน้านั้นเป็นเพียงซากศพ หากไม่ใช่เพราะเห็นแผงอกขยายยุบช้าๆแล้วไซ เฒ่าสมคงราดน้ำมันจุดไฟจัดพิธีประชุมเพลิงให้เพราะคิดว่าเจ้าอารามมรณภาพแล้วอย่างสงบ ไม่ได้พบกันนานทีเดียวนะโยมสม พกปืนเข้าวัดเข้าวาจะไม่ลบหลู่สถานที่ไปหน่อยหรือ <laughs> มึงนะไม่ใช่พระอย่ามาเสือกใช้ยงใช้โยมอย่าปัดตบหัวพุ่ง เฒ่าสมตวัดกลับทันควันสมภารซิ่วสยะยิ้มหัวเราะหึในลำคอแสดงอำนาจเร้นลับให้เห็นด้วยการกรอกตาซ้ายขวาแยกกันในคราวเดียวคนดีๆที่ไหนเราจะทำได้ กูขอเตือนมึงดีๆออกไปจากร่างของสมภารซะก่อนที่กูจะเผาทั้งมึงทั้งท่านไปพร้อมกันอ๋อแล้วก็ฝากไปบอกนายใหญ่ของมึงด้วยนะกูจะไปหาเองไม่ต้องลำบากมาที่นี่ให้เมื่อยน้อง <laughs> <laughs> มึงนะเหรอจะไปหานายท่าน ท่านส่งกูมารอมึงอยู่ที่นี่ไม่รู้กี่ปี มาช้าไปหน่อย นี่กูจะตัดใจทิ้งซากไอ้พระบ้าวิชานี้แล้วกลับรังแล้วนะเนี่ย นึกไม่ถึง ในที่สุดมึงก็มาไอ้สม <laughs> ออกไปซะ นี่จะเป็นการพูดดีด้วยครั้งสุดท้าย เท่าสมว่าเสียงเริ่มเหี้ยมขึ้น พลันบังเกิดความเงียบที่น่าอึดอัด ทั้งคู่จ้องเขม็งมองกันไม่มีใครหลบตา วินาทีต่อมา เท่าสมตวัดปืนประทับเล็งแล้วก็ยิงทันที พื้นกระดานจุดที่สมภารซิ่วเคยนั่งทะลุเป็นรูโหว่คราวนี้เท่าสมเลือกใช้กระสุนขนาด9เม็ดตะกัวด้วยว่าปีศาจตัวนี้ร้ายกาจกว่าเสือเย็นในเข้มนัก ไม่เช่นนั้นแล้วคงไม่กระโดดเพียงครั้งเดียวสามารถลอยผึงขึ้นเกาะคือคาปานจิ้งจกตุ๊กแก อีก3นัดต่อมาก็ทำได้เพียงชิวเฉียดบุดวิด สมภารซิ่วปีศาจ ไวปานวอกกระโจนจากคือไปเสาจากเสาลงพื้นกลับไปหลบอยู่หลังพระประธานบนแท่นโผล่หน้าออกมายิ้มให้จากหลังเศียร <laughs> ยังไง ไม่กล้ายิงกูแล้วหรือ อ๋อคนใจบาปอย่างมึงก็ยังอุตส่าห์กลัวตกนรก กูละแปลกใจ เท่าสมตวัดปืนยิงเสียเศียรพระประธานซึ่งปั้นจากปูนเคลือบด้วยทองเหลืองกระจายหายไปครึ่งซีกแน่นอนว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังก็โดนไปด้วยร่วงลงพื้นโครมสนั่นครั้นแล้วก็บิดเอวบิดตัวกลับมายืนดังสัตว์สี่ขาคลานตุบตุบทียิบกระโจนขึ้นเกาะกอดเสาต้นที่ไกลจากเท่าสมพอสมควร เลือดดำคล้ำทะลักออกจากบาดแผลบริเวณใบหน้าซีกซ้ายที่แหว่งวิ่นหายไปดูน่าเกลียดน่าสยดสยอง ไอ้สมไอ้คนใจบาป เท่าสมโต้กลับคำตวาดด่าด้วยการสาดกระสุนใส่เสาศาลาซึ่งทำจากไม้เนื้อแข็งกลับทะลุเป็นรูเบลเลอร์แต่ไม่แตกหักจนโค่นพังครืน ปีศาจร้ายในร่างสมภารตัวสถานมือตีนอ่อนรูดจากกลางเสาลงสู่พื้นหน้าอกและหลังมีแต่รูกระสุนพ่นเลือดเหนียวหนืดดำข้นคลักออกมาไม่ขาดสาย นายท่านของกูไม่ปล่อยมึงไว้ แน่ ปีศาจในซากสังขารของสมภารยังพูดไม่ทันจบประโยคกระสุนอีกปลอกก็ระเบิดออกมา กลุ่มกระสุนเจาะเข้ากลางอกดีดให้ถลายถอยหลังไปกับพื้นกระดานศาลาเสียงดังเอียดอาดลากยาวก่อนกระแทกเข้ากับลูกกรึงระเบียงหักทั้งแผง ร่วงทั้งปีศาจพระร่วงทั้งราวระเบียงกองรวมกันอยู่ด้านนอก ทันทีที่ร่างมันต้องแสงตะวัน พลันกระโดดผึ่งกลับเข้ามาในศาลาเท่าว่าเฒ่าสมรออยู่ก่อนแล้วปีศาจร้ายยังไม่ทันถึงพื้นดี หน้าแข้งรุ่นรุ่นก็หวดเข้ากึ่งอกกึ่งคางเล่นเอาตีลังกาหลายตลบ หลังจากนั้นเฒ่าสมก็กระทืบปีศาจเสียเมามันลืมไปสนิทว่าร่างที่มันใช้สิงอยู่นั้นเป็นของสมภารเจ้าวัดที่ทุกคนรวมถึงตนเองเคยกราบไหว้มาก่อน ขณะเดียวกันก็ลอบสังเกตอาการของร่างที่กลายเป็นกระสอบทรายไปด้วยมันพยายามอย่างยิ่งที่จะหลบหลีกส้นเท้าไปให้พ้น แต่ที่พยายามกว่าคือการตั้งหน้าจะกลับเข้าไปยังกุฏิแสดงว่ามันต้องมีสิ่งใดซ่อนอยู่ในนั้นและอาจเป็นสิ่งที่กุมชะตาชีวิตเน่าๆของปีศาจอย่างมันอยู่ก็ได้เฒ่าสมคิด ราวกับปีศาจร้ายจะล่วงรู้ความคิดของผู้ที่ยำตนเสียเละมันบิดเอวยังผลให้ท่อนบนที่พังภาพคว่ำหน้าหันกลับมาหงายและพยายามงับน่องฝังเขี้ยวสร้างบาดแผลให้เฒ่าสมสุดกำลัง เขี้ยวที่งอกแหลมเคลือบไว้ด้วยน้ำลายเหลืองปนเขียวชัดเจนเลยว่ามีพิษเฒ่าสมชักขากลับจับด้ามมีดกระชากออกจากฝักฟันฉับด้วยความรวดเร็วปีศาจร้ายไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าหัวตัวเองหลุดกลิ้งลุนลุน บาดแผลที่ถูกเฉือนเรียบสนิท ร่างที่ไร้หัวแน่นิ่งแต่หัวที่ไร้ร่างกลับยังอ้าปากพยายามงับพร้อมสบถกลดาด้วยโทสะที่ไม่อาจขยับเข้าใกล้เฒ่าสมได้ น่าเวทนาจริงๆช่วงชีวิตของมึงเนี่ย ว่าแล้วเฒ่าสมก็ปรีไปยังกุฏิหลังที่ว่าประตูทางเข้าแง้มไว้เล็กน้อยภายในมืดสนิทและอบอวลไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็นของซากสัตว์ตาย ทันทีที่เปิดเข้าไปเฒ่าสมมีอันผงะเล็กน้อยเพราะไม่ต่างจากที่คิดภายในอัดแน่นไว้ด้วยซากเน่าของคนและสัตว์หมาแมวไก่ไปจนถึงสัตว์ใหญ่ที่จะหาได้จากป่าเท่านั้นอย่างเช่นเก้งกวางก็ยังมี ส่วนซากของมนุษย์ซึ่งมีร่องรอยแทะกินนั้นเศษดินเปรอะไปทั่ว ชัดเจนว่าถูกขุดขึ้นมาจากหลุมบางร่างตราสังยังไม่ถูกแก้ด้วยซ้ำ ปีศาจตัวนี้ใช้สังขารสมภารซิ่วเป็นภาชนะแฝงอยู่ภายในและกินซากช่างน่ารังเกียจนัก บนสุดของโต๊ะหมู่แทนที่จะมีพระพุทธรูปจำลองสำหรับกราบไหว้บูชาตามวิสัยกุฏิสงฆ์ทั่วไป กลับมีรูปปั้นมนุษย์หน้าตาน่ากลัวตัวดำตาแดงมีเขี้ยวงอกด้านหลังมีปีกนั่งขัดสมาธิสองมือพาดเข่าเล็บแหลมยาวสีแดงตัดกับผิวกายเฒ่าสมมั่นใจว่ารูปปั้นนี้กระมังเป็นต้นตอที่ทำให้สมภารซิ่วถูกสิงและกัดกินจากภายในเพราะศีรษะอันมีใบหน้าดุดันเคร่งขรึมทะมึงถึงนั้นหักกลิ้งลงมาอยู่ข้างเขา มึงน่ะมันปีศาจชนิดไหนกันวะ หรือเป็นอาจารย์ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของแดนขอมแดนเขมรที่ไหน ฮะ ร่ำเรียนอวิชชาจนกลายเป็นปีศาจไปแล้วหรือไงเนาะถึงอยู่ในสภาพนี้ อ้อมึงก็มีปีกทำไมไม่บินหนีกูโดดเย้งๆเป็นลิงเป็นค่างอยู่ได้ไอ้ควายเอ้ยควายแท้ๆนะมึงเนี่ยฮะ เฒ่าสมเร่งออกจากกุฏิกลับไปยังศาลาหัวปีศาจบัดนี้ยังพงาบพงาบกรอกตาไปมาสบถกลดาอยู่เช่นเดิม เฒ่าสมมองมันอยู่ครู่เสือกเท้าถอยหลัง 2-3 ก้าวแล้วสาวเท้าหวดเต็มแรง หัวปีศาจติดไซก้อยพุ่งโค้งไปทางซ้ายเล็กน้อยกระทบฝากุฏิดังโครมก่อนร่วงลงสู่พื้นในตำแหน่งที่แดดส่งถึง หัวปีศาจหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานเมื่อถูกเผาผลาญจากแสงอาทิตย์ ไม่เกินอึดใจตดยังไม่ทันหายเหม็นหัวปีศาจก็กลายเป็นเพียงเถ้าถ่านไร้พิษสงและร่างของมันซึ่งก็คือซากสังขารของสมภารซิ่วค่อยๆเหี่ยวแห้งกลายเป็นหนังหุ้มกระดูกในเวลาต่อมาณบ้านผู้ใหญ่เด่นชั่วโมงต่อมาเฒ่าสมมองดูบรรดาคนหนุ่มทั้งที่เป็นพรานและไม่ใช่พรานแต่มีดีพอตัวด้วยความพึงใจ อย่างน้อยเมื่อรู้ว่าหมู่บ้านจะมีภัยคนหนองสังก็ไม่คิดหันหน้าหนี จำนวนคนหนุ่มเกือบ20นี้ถือว่าเหนือความคาดหมายอยู่มากทีเดียว ทุกคนฟังให้ดีเวลานี้ในบ้านหนองสังกำลังตกอยู่ในอันตราย ตลอดทางที่ผ่านมา ข้าพบหลายหมู่บ้านร้างรกเรื้อทั้งที่ก่อนหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คน ผักไม้ใส่หญ้าอุดมสมบูรณ์ และเท่าที่ข้ารู้ยามนี้หรือก่อนหน้านี้นับ10 ปีไม่มีโรคระบาดที่จะทำให้หมู่บ้านพวกนั้นร้างลงได้มันเป็นฝีมือของไอ้สง และที่ข้ากลับมาครั้งนี้ก็ด้วยกลัวว่ามันจะจ้องทำให้บ้านหนองสังเป็นดั่งบ้านอื่นๆ ขอพวกเองจงร่วมมือกันปกป้องหมู่บ้านและคนที่ไม่มีทางสู้ ใช้วิชาอาคมใช้ความรู้ที่มีให้เกิดประโยชน์จนกว่าเรื่องทุกอย่างจะจบลงอย่าเพิ่งออกจากป่าทิ้งหมู่บ้านเพราะอาจจะเกิดเรื่องได้ตลอดเวลา เท่าสมตะเบงเสียงบอกคอเป็นเอ็นสีหน้าจริงจัง และการตอบรับที่จริงจังพอๆกันของเหล่าคนหนุ่มทั้งหลายก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกัน ส่วนเรื่องจัดเวรยามเฝ้าระวังรอบหมู่บ้านให้ตกลงกันเองโดยปรึกษาผู้ใหญ่เด่นก็แล้วกัน แล้วลุงแล้ว ผู้ใหญ่เด่นซึ่งยืนอยู่ข้างๆเอียงตัวกระซิบถาม จะอยู่ด้วยกันไหมหรือจะทิ้งกันไปอีก ฉันจะเป็นฝ่ายออกล่ามันก่อนที่มันจะล่าเรา ผู้ใหญ่คุ้มคนเฝ้าหมู่บ้านให้ดีระวังตัวกันด้วย ตอนนี้นะที่วัดไม่มีใครอยู่แล้วทั้งสมภารซิ่วและตัวที่สิงสู่อยู่ในตัวนั้นฉันจัดการให้แล้วยังไงก็เกณฑ์คนไปทำความสะอาดจัดการด้วยนะยิ่งเร็วก็ยิ่งดีอะไรที่ควรทำลายก็ทำลายเสียอะไรที่ควรเก็บไว้ก็ให้เก็บไม่แน่พอถึงเวลาวัดหนองสังอาจเป็นที่ลี้ภัยอย่างดีก็ได้ แล้วก็นี่ เท่าสมยื่นถุงผ้าขนาดกำปั้นให้ ภายในบรรจุดินปั้นเป็นก้อนกลมขนาดหัวแม่มืออยู่จำนวนหนึ่ง หลังจัดการเก็บกวาดแล้วฝังไว้ทั้ง8ทิศรอบวัด ฉันประจุอาคมลงไปแล้วผีสางนางพรายปีศาจร้ายไม่อาจเข้าไปได้ หากฉันยังไม่กลับมาแล้วสถานการณ์มันเลวร้ายให้พาทุกคนไปอยู่ที่วัดเข้าใจ ตกลงผู้ใหญ่เด่นรับคำเอาล่ะขอให้ทุกคนระวังตัวด้วยข้าจะออกไปดูรอบนอกหมู่บ้าน หากเป็นไปได้ก็จะตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม ครั้นแล้วเท่าสมก็แบกปืนสะพายย่ามเดินจากไป ทิศทางชัดเจนว่ากำลังออกจากหมู่บ้าน บรรดาชายหนุ่มและผู้ใหญ่เด่นปรึกษากันเรื่องที่จะทำต่อจากนี้ต่อไป ทันทีที่พ้นเขตหมู่บ้านเท่าสมตรงดิ่งไปยังทิศตะวันตกโดยไม่มีลังเล มันเป็นทิศคนตายปีศาจร้ายมักมีพลังอำนาจเมื่ออยู่ทิศทางนั้น หากเปรียบเปรยก็ไม่ต่างจากยามกลางคืนแล้วผีมีพลังตอนกลางวันมันจะหลบลี้ ด้วยประสบการณ์ทั้งในฐานะพรานและผู้มีอาคมที่ท่องไปทั่วทุกแทบทุกขุนเขาเท่าที่ตาจะมองเห็น ต้นตอของเรื่องร้ายและบริวารของมันต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งในทิศตะวันตกเป็นแน่ และสถานที่นั้นต้องลึกลับ ทว่าโอโถงตามวิสัยดั้งเดิมที่เคยมี สถานที่ดังว่าเห็นที่จะมีเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ถ้ำใต้ม่านน้ำตกใหญ่ ถ้ำผีหวง ทางด้านผู้ใหญ่เด่นหลังจากจัดการวางกำลังแบ่งเวลารับผิดชอบให้คนหนุ่มผู้กล้าที่ขันอาสาเป็นกำแพงชั้นแรกป้องกันหมู่บ้านแล้ว พ่อบ้านเป่าประกาศขอแรงทั้งชายหญิงเด็กแก่ใครก็ตามที่มีแรงพอให้ช่วยกันจัดการเก็บกวาดทำความสะอาดวัดหนองสังตามที่เท่าสมสั่งไว้ ทันทีที่พากันเข้าไปในวัด ชาวบ้านบางคนถึงกับร่ำไห้ เพราะมันแทบไม่เหลือเค้าเดิมของอารามอันเคยเป็นสถานที่พักใจของพวกตนเลยแม้แต่น้อย ยิ่งกุฏิสมภารยิ่งแล้วใหญ่ ซากเน่าของทั้งคนและสัตว์ยังผลให้ทำความสะอาดอย่างไรก็คงไม่ดีขึ้น หารือกันแล้วทางออกมีทางเดียว ให้พระเพลิงทำหน้าที่ของมันต่อไป สรีระสังขารอันน่าเวทนาของสมภารซิ่วเองก็ถูกนำไปไว้บนกุฏิและมอดไหม้ไปกับทุกสิ่งอย่างเช่นกัน เฮ้ กระผมก็เคยบอกท่านแล้วว่าอย่าให้คนคนนั้นเข้ามา หากเป็นคนดีจริง มีหรือที่คนเถนตรงอย่างลุงสมจะจงเกลียดจงชังชนิดเข้ากระดูกดำ และอีกอย่าง เรื่องที่ลุงส่งแกทำท่านเองก็ใช่จะไม่รู้ กระผมเตือนท่านแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ผู้ใหญ่เด่นเปรยกับกองไฟใหญ่ที่เริ่มลุกลามเผาไหม้กุฏิสมภารซิ่ว ในใจนึกหวั่นว่าจากนี้หมู่บ้านจะเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นบ้าง และเพียงเท่าสมคนเดียวจะเอาอยู่หรือ ในเมื่อแต่ก่อนมาหลัง เท่าสมเคยพ่ายแพ้มาแล้วครั้งหนึ่ง จริงอยู่เองว่าเพียง2 วันที่กลับเข้ามาในหมู่บ้าน เฒ่าจอมอาคมผู้นี้จัดการเรื่องร้ายไปแล้วกว่า 2-3 เรื่อง แต่หากเผชิญหน้ากับพี่ชายแท้ๆของตนอีกครั้ง ซ้ำอาคมยังไม่ด้อยไปกว่ากัน คราวนี้จะไม่ซ้ำรอยเดิมหรอกหรือ ราวบ่ายโมงเศษ เฒ่าสมเลือกเอาร่มมะค่าใหญ่เป็นที่นั่งพัก บริเวณนั้นลำห้วยใกล้ที่สุดอยู่ห่างอีกราว3 ชั่วโมงเดินเท้า ที่แห่งนั้นคือจุดพักค้างแรมที่เฒ่าสมหมายตาเอาไว้ อากาศยามนี้ร้อนจัด หากไม่ได้มะขามป้อมช่วยไว้ คิดว่าน้ำในกระติกคงไม่พอให้แก้กระหาย ท้องร้องโครกโครกช่วยย้ำเตือนให้เฒ่าสมสำเนียกได้ว่า นับแต่ย่างเท้าเข้ามาในหมู่บ้านเมื่อวานจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ตนเองทำตัวยุ่งลืมกินดังว่ายังหนุ่มแน่น ถือเป็นการทำร้ายร่างกายตนเองทางอ้อมชัดๆ กูนะ กูข้าวปลาอาหารเสือกลืมกิน นอนก็ยังไม่ได้นอน นี่ถ้าเป็นตอนหนุ่มนะ ไม่ต้องมาหัวเราะ หากใครมาเห็นเข้ายามนี้ คงคิดว่าเฒ่าสมเป็นบ้า ไม่ก็เพ้อพก เพราะเล่นดอกลำโพงเข้าแล้วกระมัง คนอะไรพูดคุยตำหนิกับตัวเองก็ได้ด้วย ทว่าแท้จริงเฒ่าสมกำลังสนทนากับนางมะค่าที่หัวเราะร่าอยู่บนกิ่งคอนต่างหาก โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ้าพลาดนี่ก็คือพลาดความสนุกครั้งใหญ่ไปเลยนะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนดันๆกันด้วยนะครับ เราจะได้มีคลิปดีๆไว้ดูต่อไปยาวๆ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดี มีแต่ความสุขนะครับ สวัสดีครับ